รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ รายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุข
สนับสนุนรายการโดย ไอคอนสยาม ซี พี แรม The Beach Phuket Family Beach Club สไตล์บาหลีแห่งแรก โดยเอรินาราบีชรีสอร์ทภูเก็ต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรีจูเน่คอลลาเจน ปตทพลังส่งต่อสู่วันพรุ่งนี้ที่ยั่งยืน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุขนะคะ วันนี้มาเจอกับ French Fry วินถาชริยวัฒนกุลอีกแล้วค่ะ คิดถึงมาก ๆ เลย ไม่ได้เจอกันตั้งหนึ่งสัปดาห์ แน่นอนนะคะ ว่าวันนี้ French Fry มีความรู้ที่น่าสนใจค่ะมาฝากคุณผู้ชมกัน แต่ว่าวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่นี่ธีรพรคลินิกค่ะเรื่องราวในวันนี้จะน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ
ช่วง Happy Box สุขแกะกล่อง
จังหวัดหนองบัวลำพูจัดโครงการส่งเสริมพัฒนากิจกรรมการท่องเที่ยวสู่ Smart Tourism กิจกรรมหลักสร้างเสริมพัฒนากิจกรรมการท่องเที่ยวสู่ Smartism ตามความตั้งใจที่จะพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยวได้นำจุดเด่นของจังหวัดมาเชื่อมโยงเป็นเส้นทางท่องเที่ยว วิถีแพรพันลุ่มภูภายใต้สโลแกนหนองบัวลำพูจบที่เดียวเที่ยวเรื่องผ้า ซึ่งหากนักท่องเที่ยวที่สนใจด้านผ้าทอพื้นเมือง ต้องการศึกษาเรียนรู้ภูมิปัญญา เมื่อมาที่หนองบัวลำพูรับรองว่าจะไม่ผิดหวังค่ะ เพราะสามารถได้ทั้งเรียนรู้ผ้าฝ้าย ผ้าไหม ผ้าขิด ผ้ามัดหมี่ ผ้าย้อมคราม รวมไปถึงการออกแบบและแปรรูปผ้าทอพื้นเมืองให้เป็นของใช้ของฝากของที่ระลึก รวมไปถึงแฟชั่นผ้าทอพื้นเมืองที่เข้ากับยุคสมัยประกอบกับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จังหวัดอุดรธานีได้รับสิทธิ์ในการจัดงานวันพืชสวนโลก ถือเป็นโอกาสดีที่จะได้ประชาสัมพันธ์สิ่งดีๆของจังหวัดหนองบัวลำพูให้ชาวโลกได้รับรู้ ซึ่งโครงการนี้นอกจากจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดหนองบัวลำพูแล้ว ยังเป็นการเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวให้กับประชาชนในพื้นที่อีกด้วยค่ะ สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือ เอ็ดด้า กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม จัดแถลงข่าว สิบสี่ ปี เอ็ดด้า ก้าวที่มั่นคงเพื่อชีวิตดิจิทัลที่มั่นใจ ฉลองความสำเร็จเปิดแผนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมโชว์ผลงานเด่นในรอบ สี่ ปี กับการเร่งสปีด คนไทยชีวิตดีเมื่อมีดิจิทัล ชูกลยุทธ์ก้าวที่มั่นคง
ในการทำงานของ เอ็ดด้า นะครับตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปเรายังโฟกัสที่ สี่ เรื่องหลักเลยนะครับ เรื่องแรกคือการทำให้มีความชัดเจนเรื่องของระบบนิเวศของของ Digital Economy นะครับว่ามันมีเรื่องอะไรที่จำเป็นบ้างนะครับตอนนี้งานกลุ่มที่สองเนี่ยครับก็จะเป็นงานเรื่องของ Digital Service Platform Governance หรือ Digital Service Governance นะครับกลุ่มที่สามเนี่ย เป็นเรื่องของการส่งเสริมให้เกิดการใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีนะครับ งานกลุ่มสุดท้ายนะครับที่ เอ็ดด้า จะโฟกัสก็คือการไป สร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชน การไปเพิ่มทักษะเพิ่ม skill ให้กับประชาชนในการใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีนะครับเราก็หวังว่าตรงนี้จะไปทำให้ประเทศไทยมีความขีดความสามารถในการแข่งขันเพิ่มขึ้นครับที่ เอ็ดด้า มีโมเดลในการทำงานกับกับ เอส เอ็ม อี นะครับในการทำให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีเอาไปใช้ในการ ลดต้นทุนนะครับเพิ่มรายได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการขยายตลาดหรือว่าเรื่องของการ ดูแลบริการที่มันน่าเชื่อถือนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ เอ็ดด้า ทำจริงๆ เอส เอ็ม อี ในการเดินไปข้างหน้ามันมีหลายเรื่องเลย เอ็ดด้า ไป support ในมิติเดียวคือเรื่องของการใช้ดิจิทัลเทคโนโลยี
สถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทย องค์การมหาชน หรือ สสท เตรียมจัดแสดงงานศิลปหัตถกรรมไทยแห่งปี อัตลักษณ์แห่งสยามครั้งที่ สิบห้า หวังส่งต่อภูมิปัญญาและทักษะเชิงช่าง หัตถศิลป์ไทย ให้เกิดการสืบสานรักษาต่อยอดงานศิลปหัตถกรรมอันทรงคุณค่าคู่แผ่นดินไทย
งานอัตลักษณ์แห่งสยามจัดเป็นครั้งที่ สิบห้า นะคะ งานครั้งนี้เนี่ยเรามุ่งมั่นเลยนะคะว่าเราอยากจะสืบสานงานหัตถกรรมของไทยให้เป็นที่รู้จัก แล้วก็มีการสืบสานต่อยอดออกไปนะคะ กิจกรรมภายในงานมีไฮไลท์หลายอย่าง แต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะให้มาดูกันจริงๆก็คือหัตถกรรมที่คิดถึงนะคะ เพราะว่า งานหัตถกรรมของเราเนี่ยจริงๆมันอยู่ในวิถีชีวิตตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนะนิทรรศการตรงนี้จะทำให้เราได้รู้สึกมีความภาคภูมิใจ แล้วก็มีความประทับใจในคลังสมองของบรรพบุรุษของเรานะคะ ที่เขาได้ทำงานหัตถกรรมสิ่งเหล่านี้กลับมาให้คู่กับแผ่นดินไทยเนี่ยงานตรงนี้จะเป็นไฮไลท์ของงานภายในงานอัตลักษณ์แห่งสยาม เราสามารถมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาสร้างแรงบันดาลใจ และเรามาได้เรียนรู้ว่าบรรพบุรุษไทยได้ทำอะไรให้กับผืนแผ่นดินไทยอะไรไว้บ้าง มาช่วยกันสืบสานงานหัตถกรรมของเรากันค่ะ
นับเป็นการสืบสานงานศิลปหัตถกรรมไทยที่ใกล้สูญหาย รักษาภูมิปัญญาองค์ความรู้ของบรรพบุรุษที่มีอัตลักษณ์ ในฐานะมรดกภูมิปัญญาคู่แผ่นดิน และมาร่วมสัมผัสเสน่ห์ของงานหัตถศิลป์ระดับชาติ ในงานอัตลักษณ์แห่งสยามครั้งที่ สิบห้า ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง กันยายนนี้ ณ หอห้า ชั้น แอล จี ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ วิทยาลัยนานาชาติอิสลามกรุงเทพและสำนักงานการต่างประเทศ มหาวิทยาลัยเกริก ร่วมกับสถาบันวัสติยะ เพื่อสันติภาพและการพัฒนาสำนักจุฬาราชมนตรี สมาพันธ์ศิษย์เก่าอัลอัซฮาร์โลก สาขาประเทศไทย ศูนย์มุสลิมศึกษาสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสมาคมมหาวิทยาลัยมุสลิมแห่งเอเชีย ได้ร่วมจัดการประชุมวิชาการระดับนานาชาติครั้งที่สอง ในหัวข้อการอยู่ร่วมกันของชนกลุ่มน้อยมุสลิมในกลุ่มประเทศ Non-Muslim State ในเอเชีย เอกภาพสันติภาพการเคารพและความเข้าใจซึ่งกันและกัน
วัตถุประสงค์ก็ เพื่อที่จะได้ รวบรวม นักวิชาการ ที่อยู่ ในมหาลัยต่างๆเนี่ยได้มา เสนอผลงานทางวิชาการนะครับที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อเรื่องก็คือการอยู่ร่วมกัน ของ มุสลิมชนกลุ่มน้อยใน ในอุษาคเนย์หรือในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ที่เราเน้น เรื่องหัวข้อนี้ก็เพื่อ จะให้ทุกคนอยู่ร่วมกันด้วยความสุขนะครับ บนความหลากหลายบนสันติภาพนะครับแล้วก็ในเวลาเดียวกัน เพื่อขยายการรับรู้ถึง มหาวิทยาลัยเกิดว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ต่อสู้เพื่อ สันติภาพเพื่อความร่มเย็นของผู้คนและในเวลาเดียวกันก็ ขยายขอบเขตการศึกษาให้กับเยาวชนไทยและเยาวชนที่มาจากประเทศอื่นในเวลาเดียวกันด้วยครับ
สนับสนุนรายการโดยไอคอนสยาม ซี พี แรม The Beach Phuket Family Beach Club สไตล์บาหลีแห่งแรก โดยเอรินาราบีชรีสอร์ทภูเก็ต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรีจูเน่คอลลาเจน ปตทพลังส่งต่อสู่วันพรุ่งนี้ที่ยั่งยืน
ช่วง Happy Rewards สุข Reward
กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวจัดกิจกรรมเสวนาสัญจรพลังบวกสามภาครัฐ สื่อและประชาสังคม เพื่อสตรีและครอบครัว เพื่อบรรยายผลการดำเนินงานตามนโยบายและภารกิจสำคัญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามนโยบายพม ห้าคูณห้า ฝ่าวิกฤตประชากร และการพัฒนาของเทคโนโลยีและสื่อสังคมออนไลน์
ในส่วนของกิจกรรมพลังบวกสามนะคะก็ถือว่าเป็นความร่วมมือระหว่างกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวนะคะกับสื่อมวลชนต่างๆนะคะในการที่จะขับเคลื่อนงานร่วมกันทั้งในเรื่องของสตรีครอบครัวแล้วก็เรื่องของความเสมอภาคระหว่างเพศนะคะซึ่งในส่วนของกิจกรรมก็จะมีทั้งส่วนที่เราได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันแล้วก็จะมีการศึกษาดูงานที่องค์การบริหารส่วนตำบลภูตาหลวงจังหวัดชลบุรีนะคะก็เป็นลักษณะของ ซี เอส อาร์ ที่จะได้ร่วมแลกเปลี่ยนแล้วก็ได้เยี่ยมชมดูกิจกรรมของกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวนะคะที่ใช้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนงานของกรมค่ะส่วนที่สื่อจะได้เห็นนะคะก็จะมีเรื่องของการขับเคลื่อนงานทั้งเรื่องของศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชนนะคะแล้วก็งานของศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวของจังหวัดชลบุรีนะคะซึ่งเรามีการฝึกอาชีพให้กับกลุ่มสตรีในองค์การบริหารส่วนตำบลนี้ด้วยค่ะในส่วนของโครงการนี้นะคะที่วางไว้ก็จะดำเนินการสามปีนะคะแต่เราก็จะมีการติดตามรายงานทุกไตรมาสนะคะโดยท่านทีมของท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีด้วยนะคะที่จะช่วยขับเคลื่อนงานแล้วก็ไม่ใช่มาตรการนี้เพียงมาตรการเดียวนะคะอีกสี่มาตรการ ของเอ่อที่ภายใต้ ห้าคูณห้า เราก็จะมีการขับเคลื่อนงานเช่นเดียวกันค่ะ
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเสริมทักษะการสื่อสารบุคลิกภาพและทักษะการสื่อสารการพูดอย่างมืออาชีพ การไลฟ์อย่างมืออาชีพ และเสริมการใช้สื่อออนไลน์ เทคนิคการสร้างคอนเทนต์ การสร้างตัวตนบนสื่อ TikTok เทคนิคการขายออนไลน์อีกด้วยค่ะ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุทัยธานีจัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าเจรจาจับคู่ธุรกิจการค้าและประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีภายใต้ชื่องานของดีวิถีอุทัยมนต์เสน่ห์แห่งสายน้ำครั้งที่สามซึ่งเป็นการจัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้ากิจกรรมเจรจาจับคู่ธุรกิจการค้าเพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวจังหวัดอุทัยธานี
สินค้าที่มาจากอุทัยธานีนะในวิถีอุทัยเนี่ยมีทั้งอาหารนะครับอาหารก็เป็นเกษตรเกษตรปลอดภัยแล้วเป็นอาหารที่มีฝีมือคือทำกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษเลยไม่ใช่ว่าเพิ่งมาทำกันเรียกว่าค้าขายมามาหลายหลายสิบปีนะครับผมแล้วก็จังหวัดอุทัยธานีเป็นจังหวัดเล็ก ของต้องอร่อยต้องดีถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยขายไม่ได้นะครับผมผมก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้ พี่น้องประชาชนนะครับได้มาชิมของอุทัยธานีแล้วมาดูของงานฝีมือในเรื่องผ้าทอนะครับและในเรื่องสินค้าหัตถกรรมมากมายซึ่งเป็นงานฝีมือของคนดั้งเดิมเลยนะของอุทัยธานีแล้วก็อาหารก็ดีนะครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านด้วยครับผมครับ
งานของดีวิถีอุทัยมนต์เสน่ห์แห่งสายน้ำครั้งที่สามได้นำผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรปลอดภัยเกษตรแปรรูปและผลิตภัณฑ์ชุมชนของจังหวัดอุทัยธานีมาแสดงและจำหน่ายมากมายพร้อมทั้งยังมีนิทรรศการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สินค้าเด่นและแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีโดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ กันยายน ณ ลานอเนกประสงค์ชั้นสองศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอาคารบี จากนโยบายสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เน้นย้ำให้มีการขับเคลื่อนการดำเนินงานเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้สหกรณ์อย่างยั่งยืนโดยมุ่งพัฒนาสหกรณ์ให้เป็นองค์กรสมรรถนะสูงโดยเทคโนโลยีนวัตกรรมเพื่อการดำเนินธุรกิจอันเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากสร้างความเข้มแข็งในระบบสหกรณ์โดยมอบนโยบายให้กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ดำเนินการเชิงรุกในการตรวจสอบบัญชีและพัฒนาศักยภาพด้านการเงินการบัญชีเพื่อสร้างความเข้มแข็งแก่สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรพร้อมทั้งเร่งผลักดันการนำเครื่องมือด้านเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในกระบวนการบริหารจัดการสหกรณ์และให้สมาชิกสามารถตรวจสอบข้อมูลการทำธุรกรรมของตนเองและข้อมูลการดำเนินงานของสหกรณ์ได้อย่างโปร่งใสเพื่อสนองนโยบายดังกล่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมากรมตรวจบัญชีสหกรณ์ได้เปิดตัวนวัตกรรม Smart Monitor สำหรับผู้ตรวจสอบกิจการสหกรณ์เพื่อยกระดับระบบการตรวจสอบกิจการสร้างความเข้มแข็งโปร่งใสให้แก่สถาบันสหกรณ์ณโรงแรมซันทาราเวลเนสรีสอร์ทอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา สำหรับนวัตกรรม Smart Monitor ที่เปิดตัวในครั้งนี้ เป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่กรมตรวจบัญชีสหกรณ์พัฒนาขึ้นสำหรับผู้ตรวจสอบกิจการสหกรณ์ใช้ตรวจสอบการดำเนินธุรกรรมของสหกรณ์มีข้อมูลสนับสนุนการตัดสินใจในการวางแผนการตรวจสอบกิจการโดยสามารถติดตามการดำเนินการของสหกรณ์ได้วันต่อวันช่วยในการวิเคราะห์ตรวจสอบแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีซึ่งผู้ตรวจสอบกิจการสามารถเฝ้าระวังให้คำแนะนำแนวทางการป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นกับสหกรณ์ได้และสร้างระบบการควบคุมภายในที่ดีป้องกันและป้องปรามการทุจริตและช่วยดูแลรักษาผลประโยชน์ของสมาชิกสหกรณ์ทั่วประเทศกว่า สิบเอ็ด ล้านคนได้นางสาวอัญมณีธีรสุดอธิบดีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์กล่าวว่ากรมตรวจบัญชีสหกรณ์ในฐานะหน่วยงานที่รับผิดชอบดูแลการตรวจสอบบัญชีของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรได้มีการพัฒนานวัตกรรมเพื่อสร้างความเข้มแข็งด้านการบัญชียกระดับการบริหารจัดการข้อมูลด้วยนวัตกรรมมาอย่างต่อเนื่องเพื่อเสริมสร้างให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรสามารถบริหารงานได้อย่างโปร่งใสและมีประสิทธิภาพ
กรมตรวจบัญชีสหกรณ์เราก็พัฒนานวัตกรรม ไม่ว่าจะเป็น Smart Member Smart Manage แล้วก็ Smart Monitor ซึ่งจะครบ องค์ประกอบในกระบวนการสหกรณ์ที่นำมาใช้ในส่วนของคณะกรรมการ สมาชิก และในวันนี้ก็เป็นการเปิดตัว Smart Monitor ซึ่งผู้ตรวจสอบกิจการสามารถมีเครื่องมือ มีกลไกในการที่จะกำกับดูแลและติดตามการดำเนินงานของสหกรณ์เป็นการเฝ้าระวังและตรวจสอบการทำงานของสหกรณ์เป็นระยะระยะ เพราะฉะนั้นการกำกับดูแลในส่วนของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนว่าจะสร้างความเข้มแข็งให้กับสหกรณ์อย่างไร
กรมตรวจบัญชีสหกรณ์มีความมุ่งมั่นในการยกระดับงานสอบบัญชีโดยพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีด้านการบัญชีและการสอบบัญชีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรเพื่อก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงในทุกมิติและปกป้องผลประโยชน์ของสมาชิกเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในระบบสหกรณ์ไทยและมุ่งไปสู่ความมั่นคงเข้มแข็งและยั่งยืน ปัจจุบันนอกจากองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรืออสคมีภารกิจด้านอุตสาหกรรมนมในฐานะผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์นมไทยเดนมาร์กแล้วยังมีภารกิจด้านกิจการโคนมประกอบด้วยด้านวิจัยและพัฒนาการเลี้ยงโคนมด้านการส่งเสริมการเลี้ยงโคนมและการท่องเที่ยวเชิงเกษตรโดยในปีนี้มีแผนพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงเกษตรให้ตอบสนองความต้องการของลูกค้าแบบครบวงจรทั้งการจัดตั้งคาเฟ่มิลแลนด์และเปิดร้านสเต็กให้บริการภายในฟาร์มเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้องค์กรและเป็นการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ตลอดจนต่อยอดธุรกิจผ่านโครงการพัฒนาพื้นที่การท่องเที่ยวฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กนอกจากนี้ยังมีแผนยกระดับให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรระดับจังหวัดและระดับประเทศอาทิเช่นโครงการเด็กเลี้ยงวัวซึ่งเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนรู้เชิงลึกเกี่ยวกับอาชีพการเลี้ยงโคนม การเปิดพื้นที่เช่าให้เอกชนเข้ามาทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ให้เช่ารถกอล์ฟ ตลอดจนจัดกิจกรรมต่างๆ ตามกระแสความนิยมของนักท่องเที่ยวในปัจจุบัน เช่นการจัดงานวิ่ง การจัดพื้นที่สำหรับกิจกรรม เอ ที วี Camp Craft Market กิจกรรมแคมปิ้ง เป็นต้น ซึ่งที่ผ่านมาประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ทำให้อสคมีรายได้เพิ่มขึ้นจากธุรกิจหลัก ซึ่งกิจกรรมภายในฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก นอกจากจะได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินจากกิจกรรมต่างๆ ที่ทางฟาร์มจัดไว้ให้ ยังได้รับประสบการณ์ตรงจากการไปดูและลงมือทำ เข้าไปสัมผัสเรียนรู้วิถีชีวิตความเป็นอยู่ การใช้เทคโนโลยีต่างๆ ในการเลี้ยงโคนมของเกษตรกรด้วยตนเอง อีกทั้งยังเป็นการกระจายรายได้สู่เกษตรกรอีกด้วย โดยปัจจุบันฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กมีนักท่องเที่ยวมากกว่า แปดหมื่น คนต่อปี เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปเที่ยวชมและศึกษา ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ ผ่านเส้นทางท่องเที่ยวเชิงเกษตร เริ่มตั้งแต่การเลี้ยงโคนม การนำน้ำนมไปแปรรูป จนกระทั่งออกมาเป็นผลิตภัณฑ์หลากหลายรูปแบบ ภายในฟาร์มยังมีทิวทัศน์ที่สวยงาม มีทุ่งหญ้ากว้างกลางหุบเขา เหมาะสำหรับเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจอีกด้วยเปิดฉากอย่างเป็นทางการสุดตระการตามหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพ ครั้งที่ ยี่สิบหก ด้วยการแสดงบัลเล่ต์สวอนเลคที่มีอายุโชว์กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี โดยคณะบัลเล่ต์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกยาวนานกว่า สองร้อยห้าสิบ ปี คณะบอลชอยบัลเล่ต์จากกรุงมอสโกประเทศรัสเซีย
ปีนี้ครบรอบมา ยี่สิบหก ปีแล้วนะคะ แล้วก็ปีนี้เราจัดโชว์ สิบแปด โชว์นะคะ มาจากหลากหลายประเทศเลย สิบเอ็ด กว่าประเทศนะคะ มี artist มาประมาณ หนึ่งพัน ชีวิตนะคะ จัดกันยาถึงตุลานะคะจะก็จะมีทั้งบัลเล่มีเอ่อเราเรียกกันว่าสเก็ตน้ำแข็งบัลเล่บนสเก็ตน้ำแข็งด้วยนะคะเอ่อเป็น Family นะคะ Festival for All นะคะ ชวนให้ทุกคนมาจอยกับเรานะคะ
งานนี้เนี่ยทราบว่าจะมีผู้คนทั้งหมด เข้ามาทั้งหมดที่จะเป็นผู้ชมทั้งหมด สองหมื่น กว่าคนนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการในเชิงเศรษฐกิจเนี่ยถือเป็นการกระตุ้นแล้วก็ตามนโยบายรัฐบาลในเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของการจัดในเรื่องของ art แล้วก็ music ในส่วนของ sustainability แน่นอนนะครับมีการเข้าในในเรื่องของการจัดศูนย์อะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็เรื่องอาหารเรื่องอะไรต่างๆ food waste เนี่ยเราก็มีเรื่องเรื่องการทำเรื่องนี้อยู่แล้วแล้วก็ถือว่าเป็นหลักในการที่เราจะใช้ในการจัดงานของทั้ง ที เซป และก็อุตสาหกรรมไมซ์ในประเทศไทยครับ
สนับสนุนรายการโดยไอคอนสยาม ซี พี แรม The Beach Phuket Family Beach Club สไตล์บาหลีแห่งแรก โดยเอรินาราบีชรีสอร์ทภูเก็ต
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรีจูเน่คอลลาเจน
ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน คือหนึ่งในความมุ่งมั่นของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกรมกิจการผู้สูงอายุ ที่ได้เล็งเห็นถึงปัญหาที่ประเทศไทยกำลังเผชิญกับภาวะวิกฤตของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากร ที่พบว่าสัดส่วนของประชากรวัยสูงอายุมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยในปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ประเทศไทยมีจำนวนผู้สูงอายุมากถึง สิบสาม ล้านคน โดยคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบจุดศูนย์แปด ของประชากรทั้งหมด ในขณะที่เด็กเกิดใหม่มีเพียง ห้าจุดหนึ่งแปด แสนคน ซึ่งเราไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่า ประเทศไทยนั้นได้เข้าสู่การเป็นสังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์ค่ะ จากการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวส่งผลกระทบทั้งทางด้านสุขภาพ เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม เทคโนโลยี และสังคมโดยรวมของประเทศ รวมไปถึงการที่ผู้สูงอายุมีภาวะร่างกายจิตใจที่เสื่อมถอย ถือเป็นช่วงวัยที่มีความสามารถในการช่วยเหลือตนเองในการดำรงชีวิตลดลง จำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือดูแลเฉพาะด้านที่แตกต่างกันออกไป รวมไปถึงการมีแนวโน้มที่ผู้สูงอายุจะต้องอยู่ลำพังและถูกทอดทิ้งเพิ่มขึ้น อันมีสาเหตุมาจากการเปลี่ยนแปลงของสังคม และวิธีการดำเนินชีวิตของประชากรไทยในปัจจุบัน และจากวิกฤตดังกล่าวนั้น กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยกรมกิจการผู้สูงอายุได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ และได้จัดทำโครงการบริบาลและคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุในชุมชน เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการบริบาลและคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ และพัฒนาศักยภาพผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุในชุมชน พร้อมสร้างกลไกการดูแลผู้สูงอายุครอบคลุมทุกมิติในระดับพื้นที่ เพื่อให้ผู้สูงอายุได้รับการดูแล ช่วยเหลือคุ้มครองพิทักษ์สิทธิ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุได้ดีขึ้น และสามารถใช้ชีวิตอยู่ในถิ่นเดิมอย่างมีความสุข แทนการเคลื่อนย้ายผู้สูงอายุออกจากบ้านไปโรงพยาบาล หรือสถานบริการสาธารณสุข หรือสถานดูแลผู้สูงอายุ ผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ Well-being and Life Protector คือผู้ที่ทำหน้าที่ในการช่วยเหลือดูแลคุ้มครองพิทักษ์สิทธิผู้สูงอายุทุกกลุ่มเป้าหมายในชุมชน โดยเฉพาะผู้สูงอายุกลุ่มติดบ้านและติดสังคมเป็นหลัก เพื่อให้มีสุขภาพแข็งแรง สามารถดำรงชีวิตได้อย่างเป็นปกติสุข และมีคุณภาพชีวิตที่ดี เป็น Active Aging ให้ยาวที่สุด โดยมีการส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้สูงอายุได้รับการจัดสวัสดิการสังคมอย่างเป็นธรรมและทั่วถึง การคุ้มครองพิทักษ์สิทธิผู้สูงอายุ การจัดกิจกรรมและบริการที่ครอบคลุมในทุกมิติ ทั้งทางด้านสุขภาพ สังคม เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม และเทคโนโลยี ทั้งนี้ก็เพื่อสร้างกลไกการดูแลผู้สูงอายุและการจัดสวัสดิการสังคมในระดับพื้นที่แบบครบวงจร รวมถึงการสามารถแก้ไขปัญหาและความต้องการของผู้สูงอายุและชุมชนได้ โดยมีภารกิจหลักในการช่วยเหลือดูแลคุ้มครองพิทักษ์สิทธิผู้สูงอายุทุกกลุ่มเป้าหมายในชุมชน ให้ครอบคลุมทั้ง ห้า มิติ อันประกอบไปด้วย มิติทางด้านสังคม สุขภาพ เศรษฐกิจ สภาพแวดล้อม และเทคโนโลยี เพื่อให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดี โครงการบริบาลและคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุในชุมชน มีการจัดวางรูปแบบขั้นตอนการดำเนินงานออกเป็น สี่ ขั้นตอน เริ่มจาก หนึ่ง Well-being and Life Protector คือการสร้างผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ สอง Training การอบรมหลักสูตรผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ ตามที่กรมกิจการผู้สูงอายุกำหนด โดยมีระยะเวลาการอบรม สองร้อยสี่สิบ ชั่วโมง สาม Holistic Care การดูแลผู้สูงอายุครอบคลุมทั้ง ห้า มิติ และ สี่ Workshop การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ โดยมีกำหนดพื้นที่เป้าหมายในการดำเนินโครงการนำร่อง สิบเก้า พื้นที่ สิบสอง จังหวัด ประกอบด้วย เชียงราย เชียงใหม่ สกลนคร อุบลราชธานี พิษณุโลก สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สิงห์บุรี นครปฐม สงขลา และปัตตานี ซึ่งจะมีจำนวนผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุจำนวน สามสิบห้า คน และผู้สูงอายุที่ได้รับประโยชน์กว่า เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบสอง คน โครงการบริบาลและคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุในชุมชน ไม่เพียงแต่มุ่งเน้นให้ผู้สูงอายุได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพียงอย่างเดียว หากแต่ยังมุ่งเน้นให้เกิดการสร้างผู้มีจิตสาธารณะ ที่เสียสละเพื่อให้การบริบาลและคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ ให้ผู้สูงอายุได้รู้สึกเสมือนได้รับการดูแลบิดามารดา หรือญาติผู้ใหญ่จากลูกหลานที่มีความรัก เคารพเป็นพื้นฐานของการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อให้ผู้สูงอายุได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม และมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนต่อไป ผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ ปกป้อง คุ้มครองเพื่อประชาชนแข็งแรง ครอบครัวเข้มแข็ง ชุมชนร่มเย็นด้วยความรัก เสียสละ อดทน
คุณผู้ชมคะช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้ค่ะ แน่นอนเฟรนช์ฟรายมีคำศัพท์ภาษาจีนมาฝากคำว่าสวยใช้ชมนะคะคุณผู้ชม เราพูดคำว่าไทเหมยละอีกครั้งหนึ่งนะคะหนีไทเหมยละคำว่าหนีแปลว่าคุณค่ะไทแปลว่ามากๆ extremely นะคะเหมยแปลว่าสวยหนีไทเหมยละคุณสวยมากๆ ใช้ชมสาวก็ได้นะคะ ได้คำศัพท์ภาษาจีนไปเยอะแล้วนะคะ อย่าลืมเอาไปใช้กันด้วยนะ เดี๋ยวลืมค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ในการถ่ายทำทรีพรคลินิกมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้เฟรนช์ฟรายลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ你太美了 Happy season ฤดูความสุขค่ะ